สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ MLT Weekly วันนี้อยู่กับผมเพชรครับ เอ๊ะ พี่ฟ้าไปไหนครับเนี่ย งั้นเราไปหาพี่ฟ้ากันดีกว่าครับ เอ๊ะ หรือว่าพี่ฟ้าจะอยู่ในยิมหรือเปล่า ไปดูกันดีกว่าครับ อ่ะ นั่นไงพี่ฟ้า พี่ฟ้ามาอยู่นี่นี่เอง ฟิตจังเลย
แน่นอนคนรักสุขภาพแบบพี่เนี่ยก็ต้องดูแลร่างกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งพูดเยอะตอนนี้คือเหนื่อยมากแล้วก็ปวดขาด้วย
เอ๊ะ พี่ได้ทำ warm up มาก่อนหรือเปล่าครับ
ต้องทำด้วยเหรอตอนพี่เนี่ยวิ่งแค่แป๊บเดียวนะ ไม่ต้องทำก็ได้มั้ง
ไม่ได้นะครับพี่ฟ้า ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเบาๆ หรือว่าเข้มข้นนะครับ ก็จะต้องทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วย งั้นเรามาให้คุณหมอปัด แพทย์หญิงมณฑลีสุทธิธรรม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูจากโรงพยาบาลธนบุรี มาอธิบายให้พวกเราฟังเกี่ยวกับประโยชน์ของการทำ warm up แล้วก็ cool down กันดีกว่าครับ
อันหนึ่งที่สำคัญมากที่ส่วนใหญ่นักกีฬาไม่ค่อยเป็น แต่ว่ามือสมัครเล่นไม่ทำสักคนเลยก็คือการ warm up และ cool down นะคะบางคนบอกว่าวิ่งเล่นๆอ่ะหมอไม่จริงจังไม่ทำไม่ได้การ warm up และ cool down เนี่ยเป็นการป้องกันการบาดเจ็บนะคะการ warm up คือการเตรียมร่างกายให้เราพร้อมก่อนที่เราจะใช้งานนะคะการ warm up ส่วนใหญ่ที่แนะนำนะปัจจุบันก็จะเป็นการ stretching เนาะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อจะเป็นดีที่สุดคือ dynamic stretching นะคะถ้าไม่ไหวจริงๆก็ stretching ธรรมดาก็ได้อย่างน้อยประมาณสิบห้านาทีก่อนที่จะเริ่มวิ่งพอเราวิ่งครบแล้วสมมติเราจะวิ่งสี่สิบห้านาทีเราวิ่งสี่สิบห้านาทีครบเราไม่หยุดทันทีการหยุดทันทีเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อมันปรับตัวไม่ทันเกิดการฉีกขาดเกิดการบาดเจ็บเกิดการเจ็บของข้อได้ง่ายงั้นพวกนี้เราก็ต้องมีการ cool down นะคะ cool down ก็เหมือนกันเลยใช้ stretching แต่ cool down ไม่ต้อง dynamic แล้วนะ cool down ก็คือ stretching ธรรมดาธรรมดาเลยค่ะประมาณสิบห้านาทีหลังการวิ่งพวกนี้เป็นการหลักการสำคัญที่ใช้ในการป้องกันการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายไม่ใช่แค่วิ่งแต่จริงๆทุกอย่างเลย
เห็นไหมครับว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อในช่วงก่อนแล้วก็หลังการออกกำลังกายนะครับ จะช่วยลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อในส่วนที่เกี่ยวข้องครับ
ต่อไปนะพี่ก็จะ warm up แล้วก็ cool down ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งเลย
ดีมากครับผมและในหนึ่งอาทิตย์นะครับ ควรจะมีวันพักให้ตัวเองอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ เพื่อให้มีวันที่ร่างกายสามารถฟื้นฟูได้อย่างเต็มที่ครับ
รับทราบค่ะ
นอกจากนี้นะครับ คุณหมอปัดยังมีข้อแนะนำเกี่ยวกับการวิ่งมาฝากพวกเราอีกนะครับ โดยจะเป็นอะไรกันบ้างไปฟังกันเลยครับ
อันที่หนึ่งที่ที่เราแนะนำเลยก็คือว่าเวลาเรา training การวิ่งอะค่ะสิ่งที่นักกีฬาวิ่งชอบทำก็คืออยากวิ่งให้นานที่สุดอยากวิ่งให้เร็วขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งให้นานขึ้นหรือเร็วขึ้นเนี่ยมันเพิ่มทันทีทันใดไม่ได้ หรือเพิ่มเยอะไม่ได้ เราต้องค่อยๆเพิ่มขึ้นไป ทีนี้การสังเกตก็คือว่าเราจะเพิ่มได้หรือไม่ได้ หรือเราจะวิ่งต่อในวันนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยให้ดูอาการเจ็บ อาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อ หลังจากเรา training ส่วนใหญ่มันก็จะมีปวดเมื่อยได้อยู่แล้วเนาะเวลาเราออกกำลังกาย ถ้าการปวดเมื่อยทั่วๆไปมันก็จะหายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรา train วันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถัดมามันหาย อันนี้วิ่งต่อได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะอาการปวด ปวดตามข้อ หรือว่าปวดกล้ามเนื้อบางที่ที่ มันปวดเรื่อยๆเลยปวด continue มาเรื่อยๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปไม่เห็นดีขึ้น อันนี้ให้ระวังว่าไม่ควร นะคะ ไม่ไม่ไม่ควรทำต่อแล้ว หรือมีอาการเจ็บตอนที่เริ่มวิ่ง มันมีได้สองแบบ บางทีมันเจ็บจากที่กล้ามเนื้อมันยังไม่พร้อมมาก แต่พอวิ่งไปปุ๊บมันยังพร้อมใช้งานอยู่ ผ่านไปสักสิบนาทีมันวิ่งได้ต่อไม่เจ็บละ อย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะ ทำต่อได้นะคะ แต่ถ้าเราวิ่งไปแล้วมันยิ่งเจ็บขึ้นเรื่อยๆ หรือไม่เจ็บขึ้นเรื่อยๆ แต่เจ็บตลอดการวิ่งเลย เราวิ่ง ยี่สิบ นาทีก็เจ็บ ยี่สิบ นาที อันนี้ไม่ได้ละ อันนี้ให้เราหยุด training แล้วไปพบแพทย์เลย เพราะน่าจะมีปัญหาความผิดปกติที่ต้องได้รับการรักษาก่อน
อืม
นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งที่เราชอบเจอคือว่าปวดหลังการวิ่งมาเนี่ยแหละ เราก็อยู่ในวันพักหรือว่าก็พักไปแล้ว แต่ว่าอาการปวดพวกนี้ยังคงอยู่ แล้วปวดกลางคืนจนเราแบบ นอนไม่ได้เลย คือ interrupt การนอนเลย อันนี้ก็ต้องรีบไปพบแพทย์แล้วก็ห้าม train ต่อนะคะ
ได้สาระความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายที่ถูกต้องกันเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในการวิ่งครั้งหน้าเนี่ย คุณผู้ชมก็อย่าลืมนำสาระดีๆที่พวกเรานำมาฝากในวันนี้ ไปปรับใช้กับการวิ่งของตัวเองกันด้วยนะ
ใน อี พี หน้านะครับ เราก็ยังคงมีสาระดีๆเกี่ยวกับการวิ่งมาฝากกันอีกนะครับ โดยจะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามกันได้เลยครับ
ต่อไปเข้าสู่ช่วง Weekly News ค่ะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โรงเรียนทั่วประเทศก็ได้เปิดเทอมออนไซต์ภาคเรียนที่หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่เรียบร้อย นอกจากรถจะติดแล้วเนี่ย อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องรับมือก็คือความเสี่ยงของการติดเชื้อ COVID-19 ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกมาตรการฉีดวัคซีนเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เด็กก่อนเปิดเรียน กรณีเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีที่ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วให้ฉีดไฟเซอร์ฝาสีม่วงขนาดครึ่งโดสเป็นเข็มกระตุ้นค่ะ นอกจากนี้ สธ.ยังเตรียมความพร้อมให้ COVID-19 เป็นโรคประจำถิ่น เพราะประเทศไทยเริ่มมีแนวโน้มการระบาดลดลง และประชาชนมีภูมิคุ้มกันที่เพียงพอค่ะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่า รัฐบาลจะปรับรูปแบบการบริหาร เพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตในวิถี New Normal ฟื้นฟูเศรษฐกิจและปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับ COVID-19 อย่างไรให้ปลอดภัยค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ โดยในตอนหน้านะครับ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับเรื่องอะไรกันบ้าง ติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ
ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ และอย่าลืมทำแบบสอบถามในลิงก์ด้านล่าง เพื่อให้พวกเรานำไปพัฒนารายการกันต่อไปนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Medical Leaders Thailand.